สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาพบมาคุยกับพวกท่านเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของมนุษย์เราครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการจะดำรงชีวิตให้มีอายุยืนยาวเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไร คือเดิมผมเป็นเด็กโรงงานกระดาษ เมืองกาญจนบุรี มีความสนใจในเรื่องของการเล่นกีฬาการออกกำลัง
ตอนผมเรียนโรงเรียนมัธยม ผมก็เห็นครูพละศึกษาเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับแดดเป็นคนที่อบรมสั่งสอนสาธิตการเล่นกีฬาที่ในชั่วโมงเรียนของมัธยมประถม ผมเลยมีความรู้สึกว่า กีฬามันเป็นยาวิเศษจริงๆเพราะสมัยผมเป็นนักกีฬาเหมือน พวกท่านทั้งหลายเป็นนักกีฬาเพลงแรกที่ที่ปรากฏก็คือกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเออมันต้องเข้าไปอยู่ในหัวใจของผมสมัยนั้นเนี่ยผมที่เริ่มเข้าใจว่ากีฬามันช่วยชีวิตให้เราได้เป็นคนที่แข็งแรงและให้เราได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเราก็เพียงรู้แค่งูปลาจึงเป็นเหตุให้ผมจ้องเลยว่าผมจะต้องเรียนแบบครูพละก็สอบประวัติดูประวัติว่าจะทำยังไงโรงเรียนฝึกหัดครูพลานามัยสมัยนั้นผมก็ไปสอบสมัยนั้นการจะเข้าไปเรียนโรงเรียนฝึกหัดครูพลานามัยเนี่ยยากนะต้องแข็งแรงมีทักษะกีฬาผมเรียนรุ่นที่สิบในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแล้วก็มีรุ่นน้องพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดมีรุ่นสุดท้ายนะครับที่ผมพูดถึงว่าทำไมผมจึงเป็นคนที่รักการพละศึกษารักการเล่นกีฬาเป้าหมายก็คืออยากให้มีร่างกายแข็งแรงและอายุยืนยาวท่านสุชาติอาจารย์สุชาติมุติกันครับผมผมติดและผมก็ได้รับการถ่ายทอดทักษะเบสิกการเล่นเป็นทีมการเล่น individual ความสามารถเฉพาะตัวต่างๆแล้วก็ฝึกตอนเย็นฝึกต่างๆรุ่นเดียวผมก็มีจรุงศักดิ์วัฒนาไทยอำนาจเฉลิมชวลิตรุ่นพี่ผมก็มีพิทักษ์ศิลปสิทธิ์และอีกหลายๆท่านผมก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เรียนไปเรียนไปจนความเป็นนักพละศึกษามันเข้าอยู่ในหัวใจของผม
จนเข้ามาสู่การทำงาน
จนเข้ามาสู่การทำงาน วิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม โดยท่านปรีดารอดโพธิ์ทองผู้อำนวยการคนแรกเนี่ยไปจ้องดูนักกีฬา จ้องดูนักศึกษาวิทยาลัยพละศึกษา สมัยนั้น ใครที่มีทักษะเพื่อมาสร้างให้เป็นครูพละศึกษา ก็นั่งตั้งแต่นั้นมาก็มุ่งแต่วิชาฟุตบอลอย่างเดียวแต่ทุกอย่างสอนได้หมด จนกระทั่งมาอยู่ที่วิทยาลัยพระมหาสารคาม จนเกษียณ ปีสี่แปด ปีสี่แปดเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงจากวิทยาลัยพละศึกษาเป็นสถาบันการพละศึกษา ของวิทยาเขตต่างๆมีสิบเจ็ดแห่ง สารคามเป็น แห่งที่สองรองจากวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นสถาบันการพละศึกษา ผลิตปริญญาตรีเดิมสมัยก่อนเป็นวิทยาลัยพละศึกษาสองปีนะท่านหมอหมอบุญสม เป็นผู้ริเริ่มกำหนดตั้งให้เกิดเป็นวิทยาลัยพละศึกษาต่างๆมีเชียงใหม่สารคามเป็นหลักนะครับแรกๆยะลาเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้มันสิบเจ็ดแห่งแล้วนะครับ ก็ผลิตครูพละศึกษาผมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยก่อน โดยท่านอธิบดีปรีดา ออกคำสั่งให้ผมไปเป็นผู้ช่วย ผู้อำนวยการที่วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากนั้นผมก็ ทำหน้าที่ในการเป็นผู้บริหาร ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการยังเป็น วิทยาลัยพละศึกษาก่อน ในปีนั้นนะผมไป ไปเป็นผู้ช่วยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามแปด ผมกลับมาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการที่ มหาสารคามวิทยาลัยพละศึกษามหาสารคามสามแปด สามเก้า เปลี่ยนอธิบดีกรมพละศึกษาเป็นท่านกว้างรอบคอบ และมีท่านทองคูณเป็นรองผู้อำนวยการเป็นรองอธิบดี ท่านก็พิจารณาให้ผมขึ้นไปเป็นผู้อำนวยการที่ วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอุดรธานี นี่คือที่มานะครับ จนกระทั่งผมทำหน้าที่ผู้อำนวยการก็ได้โอกาสได้ย้ายกลับมาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดมหาสารคามอยู่จนกระทั่งปีสี่แปดปรับเป็นสถาบันการพละศึกษา ก็ครองตำแหน่ง ตำแหน่งรองอธิการ ประจำวิทยาเขตมหาสารคาม อายุร้อยยี่สิบปีผมคิดอย่างนี้จากประสบการณ์ที่ผมเป็นเด็กนักกีฬาทำไมผมถึงแข็งแรง แล้วผมไปเรียนศาสตร์ทางบ้านพละศึกษาและกีฬาเอ๊ะทำไมผมถึงมีความ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา ทำไมผมถึงร่างกายถึง perfect ในวัยต่างๆในวัยต่างๆ ทั้งกีฬาที่เราเล่น ทั้งกิจกรรมในการดูแลร่างกายที่เรามี กีฬา เป็นยาชนิดหนึ่ง เป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนในที่นี้คือคนที่สมบูรณ์ คนที่สมบูรณ์มีอยู่สองอย่าง สมบูรณ์ทางกาย สตรอง แข็งแรง ทางใจ ล่าเริงจิตใจ เป็นมิตรจิตใจเอื้ออาทรอารีต่อ เพื่อนร่วมงานอารีต่อเพื่อนฝูง ผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บัญชา นี่คือลักษณะที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ผม จะพยายามทำตัว จึงคิดว่าเราจะเอาประสบการณ์ในการที่เราเป็นเด็ก เล่นกีฬา เป็นวัยรุ่น ที่เป็นนักกีฬา เป็นวัยทำงานที่เป็นอาจารย์ และเป็นวัยที่ ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาคือเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการ และล่าสุดรองอธิการ พยายามปลูกฝังให้เด็ก ได้เรียนรู้ที่เข้ามาเรียนในสถาบันการศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเขาต้องเป็นต้นแบบ วิชาพละศึกษา สุขศึกษา ที่เดิมสอนให้เราได้เป็นคนที่แข็งแกร่งทางด้านการกีฬาและศึกษาเนี่ย สามารถช่วยให้เรามีร่างกายแข็งแรงและและนะ อายุ ยืนยาวได้ แต่ถ้ามองย้อนหลังเราปฏิบัติทางด้าน healthy หรือเปล่า ทาง physical หรือเปล่า ถ้าเราปฏิบัติทางด้านสุขภาพและการพละศึกษา จะช่วยให้สุขภาพเราเนี่ย strong แข็งแกร่ง และสามารถ ทำให้ เลือดในร่างกายของเราเนี่ยสามารถสูบฉีด เข้าไปสู่สมองกับไหลเวียนมาหัวใจทำงานหัวใจเนี่ย ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง ดังนั้นผมจึงมีคติว่า มนุษย์จะใช้ชีวิตในการครองตน ให้มีอายุยืนยาว ยาวกว่าหกสิบ ยาวกว่าเจ็ดสิบ ยาวกว่าแปดสิบ ยาวกว่าเก้าสิบ ยาวกว่าร้อยหรือไปถึงร้อยยี่สิบเลยก็ได้เพราะเรารู้จักการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตที่ ถูกหลัก ผมจะมีคตินะ คุณต้องกินเป็น คุณต้องนอนได้ คุณต้องทายดี คุณต้องมีการออกกำลังกาย และคุณต้องมีอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใส เรื่องส่วนตัวที่ผมปฏิบัติมา และหลักการทางด้านพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การกีฬาจะเป็นองค์ประกอบเสริมนะครับ เสริมโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยต้องมีหลักการตรงนี้ในการที่จะเล่นกีฬาแข่งขันเพื่อชัยชนะ แต่ถ้าสำหรับสูงวัยแบบผมเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ย ทำอย่างไรให้ร่างกายเราได้มีการเคลื่อนไหวตลอด นะครับ และอารมณ์ต้องแจ่มใส อาหารการกินนั้นต้องกินให้เป็น กินอะไรที่เป็นโทษเราต้องเลิกและงด นะครับ และสำคัญที่สุด อย่าอดนอนจำไว้นะครับ อย่าอดนอน อดนอนเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าเราจะ หยุดการ เจริญเติบโตของร่างกาย เพราะร่างกายเราใช้มาแล้วทั้งวัน นะครับงั้น แปด ถึงเก้าชั่วโมงเนี่ยควรเป็นเวลาที่เราพักผ่อน นอนให้หลับ นอนให้มีความสุข นอนแล้วฝันได้ยิ่งดีครับ นี่คือหลักการนะครับ ก็ฝากข้อคิดตรงนี้นำไปใช้ และก็ เรานะครับพยายาม อายุยืนให้ได้ การที่มีอายุยืนนั้นทำให้เรามีความสุขความ เพลิดเพลินในชีวิตนะครับ เราได้เห็นสังคม เราได้เห็นความเจริญเติบโตของประเทศชาติ เราได้เห็นความเจริญเติบโตของลูกหลานสืบต่อไป สวัสดีครับ